ที่โรงเรียนบ้านเกิ้ง ตำบลกุง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ พบอีกราย ครูที่รับผิดชอบสอนได้ทุกวิชา แม้ว่าตนเองจะสอบได้ในตำแหน่งครูภาษาไทย เพราะตนเองจบเอกภาษาไทย แต่วันนี้ได้สอนทั้งวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิชา4พื้นฐานหลัก วิชาภาษาอังกฤษ สังคม สุขศึกษา ศิลปะ รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วย นอกนั้นยังได้รับผิดชอบงานด้านบริหาร ช่วยทางผู้อำนวยการโรงเรียน อันได้แก่เป็นงานบริหาร4ฝ่าย คือ หัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล หัวหน้างานทั่วไป และหัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณของทางโรงเรียน ที่สำคัญทำหน้าที่แบบนี้มานานแล้ว นับตั้งแต่ครูสอบมาบรรจุที่โรงเรียนนี้2 ปีเศษ โดยได้มาบรรจุในโครงการครูคืนถิ่น เพราะครูผู้ช่วยสอบได้ผอ.ก็ได้ย้ายมารับตำแหน่งใหม่ สุดท้ายคงเหลือตนเป็นครูอยู่ผู้เดียว ก็ต้องรับตำแหน่งผอ.ด้วย ต่อมาจึงมีผอ.ย้ายมาช่วย ทำให้ตอนนี้มีครู1คน ครูผู้ช่วย1คน ครูธุรการ1คน และผอ.1คนรวม4คน รับผิดชอบทั้งโรงเรียน โดยนายราเมศทองกลมครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเกิ้งเล่าให้ฟังว่า
ก็ทุกงานในโรงเรียนครับเพราะว่าเป็นข้าราชการครูสายผู้สอนเพียงหนึ่งท่านในโรงเรียนแล้วก็มีท่านผู้อำนวยการที่เป็นท่านบริหาร
อืม
ครับก็สอนทุกวิชาครับแล้วก็เป็นครูประจำชั้นป.4 ป.5 ป.6 ครับ
วิชาอะไรบ้างครับที่สอน
ทุกวิชาครับ
ยกตัวอย่างเช่นให้ผม
ก็ภาษาไทยคณิตศาสตร์สี่พื้นฐานหลักภาษาอังกฤษสังคมอย่างเงี้ยสุขศึกษา
อืม
ศิลปะอย่างเงี้ยครับรวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วย
แล้วเราจบอะไรมาครับ
จบเอกภาษาไทยครับ
<chuckles> อ๋อ
เอกภาษาไทย
แล้วนอกจากงานสอนเรามีงานบริหารที่เราต้องช่วยทางผออะไรบ้างไหมครับ
ก็แทบทุกอย่างที่ได้รับการแต่งตั้งมานะครับก็ดูแลทุกอย่างในโรงเรียน
ที่แต่งตั้ง
ร่วมกันกับผอ.ร่วมกันกับครู
มีตำแหน่งอะไรบ้างครับที่แต่งตั้ง
ก็มี ฝ่ายสี่ฝ่ายครับวิชาการ งานบุคคล ทั่วไปแล้วก็งบประมาณครับ
อืม อืมแล้วไหวไหมครับตอนนี้
ไหวครับเพราะว่าก็ทำมาค่อนข้างนานแล้วเพราะว่า
ดีแล้วครับ
2 ปีกว่าครับ2 ปีกว่าแต่ก่อน ที่อยู่เพราะว่าก็ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในโครงการครูคืนถิ่นนะครับตอนนั้นก็มีข้าราชการครู สองท่านนะครับรวมถึงท่านผู้อำนวยการแต่พอดีว่าท่านสอบได้รองผู้อำนวยการครับท่านก็เลยไปบรรจุแล้วก็ท่านผู้อำนวยการคนเก่าท่านก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่ภูมิลำเนาเดิม ครับก็
อืม
ครับก็เลยเหลือกัน3 คนตอนที่คำสั่งออกนะมันตั้งแต่มกราตั้งแต่ท่าน
อืม
ผู้อำนวยการย้ายไปครับก็เลยออกคำสั่งเพื่อให้ดำเนินการของโรงเรียนเป็นไปตามเรียบร้อยครับ
นักเรียนที่มาเรียนนี่มาจากบ้านไหนบ้างอะ
หมู่บ้านเดียวครับบ้านเกิ้งบ้านเดียวครับ
มันที่มาเรียนอ๋อ
หมู่บ้านเดียวครับนักเรียน 25 คนครับ
แล้วนัก เรียนระดับชั้นไหนถึงชั้นไหนนะ
อนุบาลถึงป.6 ครับ
ด้านนายทองเปรมศรีพลทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกิ้งกล่าวว่า
มีผู้บริหารหนึ่งมีครูประจำการหนึ่งแล้วก็มี คุณครูอัตราจ้างหนึ่งแล้วก็ ครูธุรการหนึ่งมีบุคลากรทั้งหมดสี่คนครับปกติผอ.ก็ ดูแลเรื่อง การเงิน การซื้อการจ้างแล้วก็ผอ.โรงเรียนขนาดเล็กในเกณฑ์ปกติก็ต้องทำหน้าที่สอนด้วยครับ
อืม
ก็บุคลากรตามตำแหน่ง ที่มีก็คือ มีตำแหน่งว่างอยู่สองนะครับ
อืม
เพราะอีกท่านหนึ่งนี่ก็ไปเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน อุทุมพรพิสัยนะครับ
อืม
คนนี้ก็ย้ายไปที่ราศีสไลด์เพราะนั้นเราขาดอยู่ บุคลากรขาดอยู่ครับ คือถ้าโอเคก็โอเคนะครับแต่ถ้า มันดีที่สุดมันก็ ต้องมาตามสัดส่วนนะครับตอนนี้ก็คือว่าน้องเขาดูแล คนละ2 ห้อง 3 ห้องนะครับแล้วก็ภาระงานอื่นอีกเยอะนะครับก็ต้องถ้าเป็นไปได้ถ้าสพฐ.ให้อัตรากำลังคืนมามันก็จะดีครับนี่
ครับ
การเรียนการสอนก็อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับแต่ว่าสอน คนนี้อยู่สอนห้องนี้ประมาณ 20-30 นาทีดูกำกับแล้วก็ต้องไปดูอีกห้องหนึ่ง ในเวลาเดียวกันครับ แต่เราก็มีครูตู้นะครับครูจอ มาดูแลอยู่ครับ ก็ประชุมครับประชุมทุกครั้งก็แจ้งว่า เราสอนเต็มที่ แล้วก็ภาระงานนะครับถึงแม้เรามีบุคลากรเท่านี้แต่ผลงานด้านวิชาการด้านโอเน็ต เราก็ถือว่าอยู่ในระดับ สุดยอดอยู่1 ใน 10นี่ครับ
อื
ปีที่แล้วก็โอเน็ตก็อันดับ5ของเขต
ม อืม
ก็ในจำนวน180โรงเรียนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
อืม ครับผมครับผมอ๋อ
คะแนน ป.1 อ่านออกเขียนได้ก็ถือว่า อันดับที่11ของเขตก็ถือว่าเก่งนะครับนี่
อืม
สำนักข่าวชามนิวส์รายงาน